นิเจอร์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับ มาแล้วก้องเจริญเฟอร์นิเจอร์ครับมาถึงที่เลย บ้านใดร้านค้าใดขาดเฟอร์นิเจอร์ชูมือไว้ วันนี้ก้องเจริญเฟอร์นิเจอร์ครับมาส่งถึงที่ ราคาพิเศษครับมีทั้งเงินสดและเงินผ่อน คุยกันได้และการดอกเบี้ยกันเองครับ บ้านไหนที่ขาดนะโต๊ะตั้งทีวีมีไหมชูมือหน่อย ตู้โชว์ครับ โต๊ะเครื่องแป้ง เตียงนอนไม่ว่าจะเป็น3 ฟุต8 ฟุต 6 ฟุตอย่างเงี้ยมีหมดแล้วกัน ตู้เสื้อผ้าครับตู้กับข้าว มีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่ครับครอบครัวเล็กแล้วก็ซื้อเล็กครอบครัวใหญ่ก็ซื้อไปใหญ่ๆดีไหม สนใจนะสอบถามได้085ฮะ72 72 75 819ครับก้องเจริญเฟอร์นิเจอร์มาถึงที่แล้ว ฟังเพลงไปด้วยแล้วกัน อย่าลืมลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับลองสำรวจดู บ้านท่านขาดอะไรบ้างนะชูมือไว้เฟอร์นิเจอร์ฝีมือดีมาถึงที่แล้ว รับประกันคุณภาพในการใช้ทนทานครับไม่ใช่ซื้อไป2 วันผุนะไม่ใช่ ก้องเจริญเฟอร์นิเจอร์ครับ ใครที่ขาดตู้โชว์สวยๆอย่างนี้โอ้โหโต๊ะเครื่องแป้งนะซื้อไปให้กิ๊กอย่างนี้โอ้ เตียงนอน ตู้เสื้อผ้าครับตู้กับข้าวครับนะ และทุกอย่างที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ครับก้องเจริญ